สวัสดีครับผมพอว,วะะพรัตพลวัดวรกุลครับผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เกิดมาจากครอบครัวที่ยากจนนะครับคุณแม่ผมเองเนี่ยเบียรชีพเป็นกรรมกรก <ๆ S 2> ่อสร้างผมเองเรียนโรงเรียนวัดมาตลอดแล้วก็มาจบมหาลัยเนี่ยที่มหาลัยรามคำแหงนะครับแน่นอนว่าคนที่มีโปรไฟล์แบบนี้เนี่ยนะครับหลายหลายคนในสังคมก็บอกว่าที่มันเป็นเรื่องยากจริงๆที่ถ้าคนที่เกิดมาจากครอบครัวแบบนี้การศึกษาแค่นี้เนี่ย จะสามารถประสบความสําเร็จในชีวิตนะครับมีรายได้เป็นร้อยล้านเป็นพันล้านได้เนี่ยแน่นอนเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากนะครับหรือเป็นไปไม่ค่อยได้แต่วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าผมเองเนี่ยนะครับก็ใช้ชีวิตมาเหมือนกับคนทั่ว,วไปเลยคือเรีเนจบเนี่ยก็ทํางานหลังจากที่ผมทํางานประจํามา10กว่าปีนะผมขยันอย่างมากเลยแต่ว่าชีวิตผมเนี่ยนะครับมันก็ไม่ใกล้เคียงนะครับกับคําว่าพอมีพอกินด้วยซ้ํา วันหนึ่งเนี่ยฮะผมก็ได้ข้อคิดอะไรบางอย่างจากการไปอ่านหนังสือนะฮะของคนที่เขาประสบความสําเร็จในชีวิตเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าคนที่ประสบความสําเร็จในชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่เลยต้องท,ทํธุรจิจต้องมีธุรจิจเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นผมก็เลยเริ่มมองนะครับว่าผมจะต้องมีุรกิจเป็นของตัวเองให้ได้ซักุรกิจหนึ่งวันนี้นะครับทุกคนก็คงยอมรับนะฮะว่าโลกมันเปลี่ยนไปเยอะมากเทคโนโลยีต่างๆนะครับเข้ามามีบทบาทสําคัญนะครับกับโลกในยุคป,ปัจจุบันนี้ มากเหลือเกินตื่นช้ามาต้องเล่นละ Facebook, Instagram, Line เหล่านี้นะครับเาเรียกว่าโซเชียลมีเดียรานฉนันธุกิจทุกวันนี้ที่ผมทำนะครับมันก็ตรงกับเมกระเทนด์ของโลกเลยตรงกับสังคมยุคก้มหน้าแบบนี้เลยเขาเรียกธุรกิจนี้นะครับว่าเป็นการใช้โซเชียลมีเดียโซลูชันนะครับในการสร้างธุกรกิจนั่นเองผมเปิดโรงเรียนสอนธุกิจนะครับที่ชื่อว่าโรงเรียนดีไอคอนซิสเต็มแล้วเราก็มีการส่งต่อนะครับ ความรู้ความเข้าใจในเรื่องโซเชียลมีเดียโซลูชันเนี่ยนะครับให้กับผู้คนเราจะสร้างธุยยงรกิจไงนะครับให้มันประสบควาสมสาเร็จและต้องเป็นความสําเร็จที่มั่นคงถาวรแล้วก็ส่งต่อนะครับให้กับคนที่อยากจะทํามาด้วยเพราะฉะนั้นเนะี่ยฮะเรื่องของระบบในการสร้างธุรกิจเนี่ยถือว่าสําคัญมากๆจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าวันนี้คุณเลือกทําธุรกิจแล้วแต่คุณยังไม่รู้จักนะครับวิธีการในการโฆษณาผ่าน Facebook เลยคุณยังไม่รู้จักวิธีการทําตลาดผ่าน อินสตาแกรมเลยคุณยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าไลน์นะครับที่คุณแชทกันทุกวันเนี่ยมันสามารถทําเงินได้มหาศาลเลยเรื่องเหล่านี้ฮะเป็นเรื่องที่จําเป็นแต่น้อยคนฮะที่ใส่ใจมันแล้วก็เอามันมาสร้างชีวิตอยากจะฝากไว้นะครับเป็นแนวคิดปิดท้ายนะครับว่ามันไม่สําคัญหรอกนะครับว่าวันนี้นะครับคุณจะเป็นใครหรือคุณจะอยู่ตรงไหนนะครับในสังคม ก็ขอแค่คุณนะครับเบื้องต้นนะครับที่จะศึกษาแล้วก็เปลี่ยนให้ทันโลกนะอย่าให้โลกบังคับให้คุณเปลี่ยนแต่คุณต้องเปลี่ยนนะครับแล้วคุณจะได้อะไรบางอย่างที่คุณไม่เคยได้เลยครับทาในสิ่งที่คุณไม่เคยทำแล้วคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณไม่เคยได้